อาหารเช้าปิ้งปลากระแยงพี่น้อง ลุงเพิ่นไปสาปลา เพิ่นได้ปลามาให้ มีแต่ปลากระแยงล้วนๆ ปิ้งกินกับตำบักแตงแซ่บ เออ ปลาตะเพียนละมันนึ่งมันดีเนาะ มีบ่อนบ่มีบ่อนสิ ถ้าไปนี่ปลาค่อนี่ตัวละจักโลนี่ 2 โลก็มีเด้เนาะ ป๊าด บ่ สากลางท่งกับสาทางพุ้นบ่สูบจักเทื่อ ปล่อยไปธรรมชาติไปเลยได้กิน บ่สูบจักเทื่อ รอเถียงนามันจะปล่อยมันบกเอาเอง อันนี้ปลาดุกตัวนี้ อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาช่อน
อันนี้ปลาเข็งสามตัว
ปลาเข็งก้างหลาย บ่ต้องกินหัวมันละ กินปลาค่อเนี่ยก้างมันจั่งบ่หลาย ปลาค่อกับปลาดุกก้างจั่งบ่หลาย มันอยากกินแต่ว่ากินบ่ได้ กินแล้วก็ฮากออก กินเหล้ายามมื้อแลงกัน
นี่แม่มาเบิ่ง
ว่าสิแกง โอ้ย กะถามมากินมื้อนั้นโลด
ปาด ไข่มดแดง
มาใส่สิซื้อ สิมีมื้อให้กินฟรีอยู่แม่
แม่ หมานำกระบอกคือได้บ่เอากระบอกน้ำคู่ไป
บอกว่าให้ไปอันเอิ้นสิไปจับถือคู่ให้ก็บ่บอกเนาะ
เอามาอ้างกูแม่